นี่น้ำอะไรพี่กะทิ
พี่ระวังกระชอกเข้าหน้า
เอาเลยพี่ นี่น้ำอะไรพี่กะทิ กะทิเยอะมากเลย
เฮ้ยได้
อันนี้คนทำไมพี่
ไอ้มันจะมันมันข้างบนไงกะทิมันชอบเป็นก้อนข้างบน อะไรเต็ม ไข่กล่องเหลือหนึ่ง พี่จัดมอไซค์มาเลยนะ
ขี่รถไฟกันเนี่ย แล้วคันนั้นไปไหนอ่ะ
หมาป่า
เรื่องไม่ไทย
เรื่องไข่ เออ
นะ เออไปขาย
แล้วซอยมีแต่กระหล่ำนะ สองห่อนะ
ขายดียังอ่ะ
เฮ้ยไอ้ฟังที่ไหนเนี่ย
สั่งไอ้นี่ถึงก็ติด
ฮะ
สั่งไอ้ Shopee เอา ถึงก็ติดอันนึงไอ้ติดติดดีเซพิคอน
อยู่ก็มาไม่ได้
เจอละ
เฮ้ยเบรกหลังพังนะ
ใช่ บอกมันแล้ว เป็นคนซ่อมมันไม่เกี่ยวแล้วนะ มันเป็นคนออกตังค์ เขายังไม่เสร็จเลยนะ
ยังยังห้าโมงนู่นนะพี่
ใช่
รอพี่แหละเจ็ด
เรื่อง เรื่องป่านะพี่แมวไข่